โอ้นอ โอละนอสาวเมืองขอนแก่น
ขาดดีติหือ เออปลูกมันหญ้าแฝกรถ บาทนี่ ตกบัดได้ขาดบัดนั่นแท้ อันแท้นี่ บ่ต้องกินดอกเขาพี่น้อง ครับ หญ้าแฝกมาปลูกเลย นี่ นี่ ปลูกหญ้าแฝกระบาดเนี่ย นี่อืมอืม เกิดอยู่นี้บาดเนี่ย ขาดดีนัก พี่น้องเอ้ย ขาดมูนีลีเบิดละ ตกบัดใดขาดบัดนั่น มันต้องเจอ หญ้าแฝก อนุรักษ์ดินและน้ำบาด มาไปใส่ น้ำกับดิน นี่ เอา ปลูกหญ้าแฝกครับ ปลูกเขากับขั้นแท้ขาดดู นี่ โอ้นี่บ่แม่นหญ้าแฝกเด้อนี่กออ้อยกออ้อย <laughs> กออ้อยครับ นี่หญ้าแฝก หญ้าแฝก หญ้าแฝกหญ้าแฝก เอา เกิด สวยงาม ลึกครับ สองเมตร ขาด ต้องอนุรักษ์